คือผมอะไม่ได้เห็นมันแบบคือเอาพูดตรงมันนานแล้วแล้วเราก็เราเคยตอนนั้นอะตอนที่เราเข้าวงการใหม่ๆมันมีอยู่แล้วแหละ แล้วมันก็มาจากหลาย ๆ คนด้วยเอาจริงเราแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราไม่ได้ติดโซเชียลอยู่แล้วคือเราไม่ได้ค่อยได้เช็คเพราะเราก็ทำงานอะไรเงี้ยครับคือแต่ก็ได้ยินมาว่ามันก็มีแหละ แต่ว่าไม่เคยได้เข้าไปอ่านมันแบบ
จริงจัง
จริง ๆ จังๆ แล้วก็ไม่คิดว่าพอเราเห็นแล้ว โหมันรุนแรงเหมือนกันนะคือเราไม่คิดว่ามันจะเป็นถ้อยคำที่แบบรุนแรงขนาดนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ตอนนั้นเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยวันเนี้ยเราเห็นนะเห็นนะวันนี้เราไม่ได้โกรธอะไรเขาแล้วแหละเพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่นานแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันรู้สึกแย่แค่รู้สึกว่า มันผ่านมานานแล้วทำไมมันยังถึงยังมีเรื่องแบบนี้อีกอะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่ามันทุกคนตั้งใจทำงาน ทุกคนศิลปินทุกคนแบบว่า เขาเหนื่อยเหมือนกันทุกคนแหละและแค่นั้นเองบางทีมันก็เป็นความรู้สึกน้อยใจว่า เอ๊ะ เราก็ทำงานแบบ เราก็เหนื่อยนะ เราไม่ใช่แบบว่าโห ง่ายๆทำงานไม่คิดอะไรเลย แล้วก็ปล่อยหรือว่าคือทุกคนมันเหนื่อยหมดอะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ที่น่าจะให้ทุกคนได้คิดว่า ให้การให้เกียรติคนทำงานในทุกๆวงการด้วยนะไม่ใช่แค่วงการเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนน่ะ1 ถึง 10แต่ละคนที่เขาเริ่มนับมามันไม่เหมือนกันจริงๆ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเปรียบเทียบหรือว่าอย่าไปบั่นทอนความเหนื่อยเลย ถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วอะ เราอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วมานั่งแบบน้อยใจแล้วก็มาใส่กันอยู่ในโซเชียลอ่ะผมว่ามันมีอะไรสร้างสรรค์กว่านี้ที่เราทำได้อีกเยอะนะครับผมว่าเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้โกรธไหมผมไม่ได้โกรธอะไรเขาแล้วแล้วก็ผมว่าเขาก็น่าจะได้รับบทเรียนอะไรของเขาแล้วแหละ ในปีนี้แล้วผมรู้สึกว่า หลังจากเนี้ย มันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ มันมีแต่ความใสสะอาดมากขึ้นในแง่ของการที่เราจะคอมเมนต์อะไรบางอย่าง กับคนที่เราไม่ได้รู้จักด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันแต่ถามว่าวันนี้ผมโกรธไหมผมไม่โกรธครับผม
วันนี้เราใช้คำว่าแกงส้มคลั่งรักได้หรือยัง
ผมก็เห็นมันมานานแล้วนะครับว่า <laughs> คลั่งรักเนี่ยของผม
พี่แกงข้างไหม
ก็คลั่งรัก ใช้คำว่าถ้ามีเขาแล้วมันเป็นกำลังใจที่ดีมันก็เป็นเรื่องดีครับผม
กำลังใจสำหรับเรา
ใช่ใช่ครับก็ต้องบอกว่าเขาเป็นกำลังใจที่ดีจริงๆเพราะว่าเขาค่อนข้างเข้าใจในงานของเราเขาค่อนข้างเข้าใจ ในทุกๆ stage ชีวิตของเราจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
กี่ปีแต่งกี่ปีแต่ง ขนาดนี้ใกล้ยังคะ กี่ปีแต่ง
เฮ้ย
คำถามอ่ะคำถาม basic เลยคำถาม basic เลย
ต้องบอกว่ายังไม่ได้โหคิดว่า
เออ
กี่ปีกี่ปีคือถ้าพร้อมเมื่อไหร่เราก็เมื่อนั้น